ตอนนี้นะคะ ใกล้เวลาจะเลิกงานแล้วนี่เลย จะ5 โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพามาดูว่าพี่ๆทำอะไรกันอยู่นะคะ นี่เลย กำลังรุมรถคันนี้อยู่นะคะ คือเป็นรถเตรียมส่งมอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามเฮียดูว่ากำลังทำอะไรอยู่นะ เฮียคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ ตัวนี้กำลังไล่เช็คนะครับความพร้อมเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยลูกค้าต้องรับแต่เช้าเพราะว่าลูกค้าต้องได้เดินทางนะครับ เดินทางลงกรุงเทพอีกนะครับ ก็เลย ย่านมันแบบย่านมันหลุดนะครับ คือรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับเขาจะเช็คแบบให้ละเอียดเลยนะครับ คือดูกับลูกน้องนะครับ เพราะว่ารถลูกค้าซื้อวันนี้นะครับ ซื้อวันนี้รถยังไม่ได้เรียบร้อยรถเพิ่งเข้ามานะครับ แต่ว่าเราเช็ควันนี้ให้เรียบร้อยพรุ่งนี้ต้องส่งแต่เช้านะครับ ก็เลยมาเบิ่งรายละเอียดต่างๆนะครับ ดูของเหลวเปลี่ยนของเหลวนะครับ แล้วก็เช็คความพร้อมนะครับ ดูหม้อแบตดูอะไรต่างๆนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คทุกอย่างนะครับ เช็คทุกอย่างนะครับ เพราะว่าลูกค้าเดินทางไกลพร้อม นะครับ
สรุปคือเฮียจะเร่งให้ทันวันพรุ่งนี้เช้านะคะ ลูกค้านะพี่คนไหนนะคะ ที่กลัวว่าอยากได้รถแต่ว่าอยากเร่งให้มันเสร็จนะคะ ก็คือปรึกษาเราได้เลยนะคะ หรือติดต่อมาได้ที่เบอร์ 09106003 ได้เลยค่ะ